สวัสดีจ้า มาอีกแล้วนะครับ ที่เดิมมากวนปลาเด็กๆ วันนี้เอาเหยื่อใหม่มาครับ ให้มันเหมาะสมกับ ที่เราจะมาตบเด็ก <laughs> เห็นไหมครับ มันขึ้นอยู่ตรงนี้เป็นลูกคอก เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นี่ หนึ่งข้อ โอ้ย แล้วก็มาดูตรงนี้ สองคอกนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะลอง ตี กวนดูนะครับ ไม่รู้จะกินหรือเปล่า แต่ผมว่าน่ามันยังเป็นก้อนอยู่ ยังปั้นก้อนอยู่ น่าจะมีตัว ถ้ามีตัวก็คือผมไม่ได้เอาไปรับประทานนะครับ ก็ ตกแล้วก็ catch and release นั่นแหละครับ ตกแล้วก็ปล่อยนะครับ จะได้ไปเลี้ยงลูก เมื่อวานนี้ก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยววันนี้ลองดู คนละคอกกันนะครับ คนละ บริเวณใกล้ๆกัน แต่น่าจะคนละคอก เดี๋ยวผมจะลองตีดูครับไกลๆนู่นมีอีกคอกหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะลองตามสองคอกนี้ดูก่อน กลางจอไกลๆนู่น เอาสองนี้สองอันนี้ถ้าได้ก็พอแล้วครับ เย็นมากแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ได้เอา สายคาดอกมานะครับ ตัวจับโทรศัพท์ก็เลย ถือถ่ายนี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวลองตีก่อน ถ้าได้เดี๋ยว จะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูกันครับ มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ เป็น ไม่แน่ใจว่าใช่ปลาครอกหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นปลาครอกแหละฮะ เพราะว่า โน่นครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู ตีผ่าคอกแล้วมันมากินริมๆนะ คอกไม่คอกไม่รู้แหละ ปล่อยไปก่อนนะครับ นี่ เยี่ยมมาก แล้วก็นี่ฮะตรงนี้มันมีอีกคอกหนึ่งครับ แต่คอกเล็กตัวนี้น่าจะเล็กมาก ก็คิดดูแล้วกันครับว่า คอกนั้นก็ประมาณความกว้างของคอกประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางเป็นวงกลมนะ ประมาณฟุตหนึ่งประมาณนะครับ ประมาณ ไอ้ตัวนี้ก็ประมาณ 15 เซน มันจะต้องเล็กกว่าขนาดไหน เดี๋ยวปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วก็ เอาไปโยน ใกล้ๆคอกเขานู่นแหละ ชิบชื่อเข้า ดูนะครับเข้า เข้าปากบน เข้าแบบนี้ปลาไม่ช้ำมากนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ยางใหญ่กว่าหัวเอ้ยเหยื่อใหญ่กว่าหัวอีก ชกขึ้นมา <laughs> สนุกดีครับน้ำมันขึ้นนะฮะขึ้นเยอะเลยเนี่ยมันขึ้นมาท่วมป่าอยู่ขาแล้วมันก็เข้ามา เล็กๆมาอีกหนึ่งแต้มครับ ไซส์กำลังสนุกสนานเลย <laughs> ดูขนาดปากกับ เหยื่อนะครับ เหยื่อนี่คือหยดจิ๋วเอ้ยยาเขาเรียกอะไรนะกบยางจิ๋วอะครับ ความยาวแค่ประมาณเซนครึ่งน้ำหนักก็ประมาณ 3-4 กรัม ดูฮะ อันนี้ไม่ใช่ปลาคอกนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ เอาไปปล่อยที่ บ่อใน บ่อสระนะครับให้เขาไปโต เดี๋ยว ปลดก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับน่าจะพอมีอีกริม มันอากาศมันเริ่มเย็นแล้วฮะ ตีริมๆแล้วมันเริ่มกัดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวปลดก่อน เดี๋ยวจะลองตีเลาะตะลิ่งไปนะครับ โอ้ย ติดโกหญ้าเลยนะครับ เข้างาม เอา กัดดีนะครับวันนี้กัด 4-5 ตัวแล้ว แต่ว่าก็เป็นตัวตามขนาดเหยื่อนะครับ ประมาณ เหยื่อประมาณ4กรัมได้3กรัม4กรัม นี่ฮะดูฮะ ตายหมดแล้ว น้ำมันขึ้นนะครับ พอน้ำขึ้นก็ปลาก็ นอกน้ำ ประเด็นคือเรือมันเข้ามานะครับ เขาเข้ามาตักปลาที่นอกน้ำ ปลาเลยตกใจ เจอคอกแล้วครับ คอกเดิม ยังไม่ได้ช็อตวัดปลาเลยนะ ไม่กัด คือตั้งแต่น้ำขึ้นมานี่มีคนเดินไปเดินมา ทั้งวันนะครับ ถือเบ็ดหนึ่งคันแล้วเดินไปเดินมาพร้อมพวงปลา <laughs> น่าจะชินแล้วนะครับ ลูกปลายังปั้นก้อนอยู่นะครับ คิดว่ามีแม่ปลาหรือพ่อปลาเฝ้าอยู่นะครับ มาอีกแล้วครับเรือ ทุกงาน นะเห็นไหมสังเกตครับพอเรือมาปั๊บแล้ว ปลามันจะระแวงนะครับ ไม่เป็นไรครับหากินด้วยกันสลับกันไปสลับกันมา ไม่รู้ปลาช่อนมันติดมองหรือเปล่านะครับ ลูกคลองมันว่ายข้ามมองไปข้ามมองมาไม่รู้แม่มันติดไปหรือยัง ไม่เอาเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเดินไปทางโน้นต่อ เอาอีกสักรอบนะครับ หมายสวยนะครับ แต่ไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยกัด ปลาใหญ่ก็มีนะครับ เคยได้นะครับ แต่กัดยากเหลือเกิน เรื่องเหยื่อ ใช้เหยื่อเล็กๆ คันเล็กๆ มีความสุขดีนะครับ <laughs> มันพอได้ไล่กัดบ้างนะ ใช้ เหยื่อใหญ่เหยื่อ6
I lost my best friend to 23.
เซน 9 เซนเนี่ย โอ้โห
She left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me, it kept me afloat. It felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone.